บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 14 เดือนพฤศจิกายนในหัวข้อเรื่อง ทรงพลังและเปี่ยมด้วยความรัก และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏใน พระธรรม เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 4 ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 8 และ ข้อ 11 ถึงข้อ 14 นะครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 4 ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 8 และข้อ 11 ถึงข้อ 14 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ดูเถิด ข้าพเจ้าได้สั่งสอนกฎเกณฑ์และกฎหมายแก่ท่าน ดังที่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของข้าพเจ้าได้ทรงบัญชาข้าพเจ้าไว้ เพื่อท่านทั้งหลายจะกระทำตามในแผ่นดินซึ่งท่านทั้งหลายกำลังเข้าไปยึดครองนั้น จงรักษากฎเหล่านั้น และกระทำตาม เพราะกระทำเช่นนั้น จะแสดงสติปัญญาและความเข้าใจของท่านทั้งหลายต่อหน้าชนชาติทั้งหลาย เมื่อคนเหล่านั้นได้ยินถึงกฎเกณฑ์เหล่านี้แล้ว เขาจะกล่าวว่า แท้จริงประชาชาติใหญ่นี้เป็นชนชาติที่มีปัญญา และมีความเข้าใจ เพราะมีประชาชาติใหญ่ชาติใดเล่า ซึ่งมีพระเจ้าอยู่ใกล้ตน อย่างกับพระเยโฮวาห์พระเจ้าของพวกเราทรงอยู่ใกล้เรา ในเมื่อเราร้องทูลต่อพระองค์ และมีประชาชาติใหญ่ชาติใดเล่า ซึ่งมีกฎเกณฑ์และกฎหมายอันชอบธรรมอย่างกับธรรมบัญญัตินี้ ซึ่งข้าพเจ้าได้ตั้งไว้ต่อหน้าท่านทั้งหลาย ในวันนี้ ท่านทั้งหลายได้เข้ามาใกล้ยืนอยู่ที่เชิงภูเขาและภูเขานั้นมีเพลิงลุกขึ้นถึงท้องฟ้า มีความมืด เมฆ และความมืดคลุมอยู่ และพระเจ้าตรัสกับท่านทั้งหลายออกมาจากท่ามกลางเพลิง ท่านทั้งหลายได้ยินสำเนียงพระวจนะ แต่ไม่เห็นรูปสันฐาน มีแต่พระสุรเสียงเท่านั้น และพระองค์ทรงประกาศพันธสัญญาของพระองค์แก่ท่าน ซึ่งพระองค์ทรงบัญชาให้ท่านทั้งหลายปฏิบัติตามคือ พระบัญญัติ10ประการ และพระองค์ทรงจารึกไว้บนศิลา2แผ่น ในครั้งนั้นพระเจ้าทรงบัญชาให้ข้าพเจ้าสั่งสอนกฎเกณฑ์และกฎหมายแก่ท่านทั้งหลาย เพื่อท่านทั้งหลายจะได้กระทำตามในแผ่นดินซึ่งท่านกำลังจะข้ามไปยึดครองนั้น คุณผู้ฟังครับ ในปี 2020 นะครับภูเขาไฟซานเกในเอกวาดอร์ได้ปะทุขึ้น นะครับสำนักข่าว BBC รายงานว่าเถ้าถ่านสีดำพุ่งขึ้นสูงกว่า 12,000 เมตร การปลดปล่อยพลังนี้ทำให้เกิดขี้เถ้าสีเทาและก็เขม่าปกคลุมพื้นที่ 4 จังหวัด ราว 801 ตารางกิโลเมตร นะครับท้องฟ้ามืดครึ้มและก็น่ากลัวอากาศเต็มไปด้วยฝุ่นทำให้หายใจลำบากนะครับ เกษตรกรเฟลิซิอาโนอิงกา อธิบายภาพที่น่าตกใจนี้กับหนังสือพิมพ์เอลคอมเมอร์ซิโอ ว่า พวกเราไม่รู้ว่าฝุ่นเหล่านี้มาจากไหน เราเห็นท้องฟ้ามืดครึ้มลงและเริ่มหวาดกลัว คุณผู้ฟังครับ ชนชาติอิสราเอลประสบกับความกลัวที่คล้ายกันที่เชิงภูเขาซีนาย นะครับ ขณะที่พวกเขายืนอยู่ที่เชิงภูเขาและภูเขานั้นมีเพลิงลุกขึ้นถึงท้องฟ้ามีความมืดเมฆ และความมืดคลุมอยู่ เสียงของพระเจ้าก็ดังสนั่นและก็ประชาชนตัวสั่นเทาเป็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจกลัว เป็นประสบการณ์ที่น่ายำเกรงจนต้องคุกเข่าลงเมื่อได้เข้าเฝ้าพระเจ้าผู้ทรงพระชน และพระเจ้าตรัส และพวกเขาก็ได้ยินสำเนียงพระวจนะแต่ไม่เห็นรูปสันฐาน เสียงซึ่งทำให้กระดูกพวกเขาสั่นสะท้านนั้นได้มอบชีวิตและก็ความหวัง พระเจ้าได้ทรงประทานพระบัญญัติ10ประการแก่อิสราเอลและก็รื้อฟื้นพันธสัญญากับพวกเขาอีกครั้ง เสียงจากความมืดซึ่งทำให้พวกเขาสั่นสะท้านนั้น ก็ได้ปลอบประโลมและก็สำแดงความรักต่อพวกเขาอย่างหนักแน่นมั่นคงเช่นกัน คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าทรงฤทธานุภาพเกินที่เราจะคาดคิดอย่างน่าประหลาดใจ แต่กระนั้นนะครับพระองค์ทรงเปี่ยมด้วยความรัก และทรงยื่นพระหัตถ์มาช่วยเราเสมอ พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์และเปี่ยมด้วยความรัก คือพระเจ้าที่เราต้องการเป็นอย่างยิ่ง คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่าการเข้าเฝ้าพระเจ้าที่ทำให้คุณสั่นสะท้านคือเมื่อใด นะครับและพระองค์ทรงสำแดงความรักต่อคุณอย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่และยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์เจ้าข้า บางครั้งข้าพระองค์ก็เข้าเฝ้าพระองค์อย่างไม่สำรวม ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตา และขอขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงอดทนกับข้าพระองค์ และขอบคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ ที่มีต่อข้าพระองค์เสมอ อธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อ มายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึง ภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมาก กรุงเทพ10243 ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน ผมสันทัดพร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อน พบกันใหม่กับรายการในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร สวัสดีครับ
ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระองค์ ขอซ่อนเขาไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวังของข้า ข้าลี้ภัยในที่ประทับพระองค์ ให้ข้ อิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่ณพระพักตร์ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าเศร้าแสวงหาข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระองค์ ขอซ่อนข้าไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวังของข้า ข้าลี้ภัยในที่ประทับพระองค์ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่ณพระพักตร์ในรักที่มั่นคง ขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว และนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการเราคือผู้เดียวที่ข้าสหาและเฝ้าคอย และนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการเราคือผู้เดียวที่ข้าสหาและเฝ้าคอย ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่ณพระพักตร์ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหาข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่ณพระพักตร์ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหาข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว